ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับจะ มาพาท่านผู้ชมนะครับดูนะครับ วิธีการเลี้ยงอ้นนะครับ อยู่บ้านนาโดนะครับ ตำบลนาโศกอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว ตัวเมียนะครับ ตัวนี้นะครับ คู่ละนะครับสี่สี่พันบาทนะครับ ซื้อมาตั้งแต่ยังเล็ก ๆนะครับ เลี้ยงมาหลายเดือนแล้วนะครับ มาดูนะครับ วิธีการเลี้ยงอ้นนะครับ นะครับ สำหรับอาหารอ้นนะครับ ก็ก็เป็นอ้อยนะครับ เป็นอ้อยเป็นไม้ไผ่นะครับ แล้วก็หัวอาหารนะครับ นี่คือ มันพร้อมที่จะ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วนะครับนะครับ ซื้อมาจากกรุงเทพนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ คู่ละสี่พัน นะครับ ตัวนี้นะครับ คาดว่าน่าจะได้ตัวละหมื่นนะครับ ถ้าถึงห้ากิโลเขาบอกว่า ขายได้ตัวตัวละหมื่นนะครับ อ้นนะครับ มีสองตัวนะครับ อันนี้ตัวเมียนะครับ ตัวเมีย นะครับ นะครับ นี่คือ โรงเรือนสำหรับเลี้ยงอ้นขี้อ้นนะครับ ตรงนี้คือสังเกตดูนะมันจะเป็นคล้ายๆนะครับ เศษใบไม้นะครับ แต่ว่ามันเป็น เป็นขี้ของของอ้นนะครับ ขี้ออกมาก็จะเป็นคล้ายๆใบไม้นะครับ เพราะว่ามันกิน
ก็มันเยอะอะ
กินไผ่นะครับ กินไผ่กินอ้อย นะครับ แล้วก็หัวอาหารนะครับ เดือนหน้านะครับ เดือนประมาณเดือน
ค้างกินไปแล้ว
พฤศจิกาธันวานะครับ อีกเดือนสองเดือนก็จะผสมพันธุ์นะครับฤดูหนาวแล้วนะครับ นะครับ เนี่ยเป็นอาชีพที่น่าสนใจนะครับ การเลี้ยงอ้นนะครับ นะครับ ใหญ่มากนะครับ นะครับ หลายคนหลายท่านยังไม่เคยเห็นนะครับ วิธีการเลี้ยงอ้นนะครับ มาดูได้นะครับ ที่บ้านนาโดนะครับ บ้านคุณหมออ่างนะครับ นะครับ คุณหมออ่างคำนนนะครับ บ้านนาโดนะครับ หมู่หมู่ที่หกตำบลนาโศกอำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารนะครับ นี่คือฟาร์มนะครับ ฟาร์มอ้นนะครับ การเลี้ยงอ้นนะครับ อีกสักประมาณ สามสี่ เดือนนะครับ ก็จะเห็น สมาชิกใหม่นะครับ จะผสมพันธุ์นะครับ ออกมา มีสมาชิกนะครับ ตอนนี้ยัง ยังไม่ผสมพันธุ์นะครับ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่นะครับ นะครับ เป็นอาชีพที่น่าน่าสนใจนะครับ ราคาแพงนะครับ ลักษณะคล้ายๆตุ่นนะครับ แต่ตัวใหญ่กว่านะครับเขาเรียกว่า อ้นนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำนะครับ วิธี การเลี้ยงอ้นนะครับ ง่ายๆนะครับ อาหารก็คืออ้อยนะครับ ไม้ไผ่ นะครับ แล้วก็เสริมด้วยหัวอาหารนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ โตไวนะครับ ราคาดีนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำนะครับ วิธีการเลี้ยงอ้น เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกด ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง YouTube ครูตึ๋งพาตะลุยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ